ไปไหนลูกมาทางนี้ ถ้าเป็นภาษาใต้บ้านเราจะเรียกว่า ลงวัน วิ่งนำหน้าอย่างกับผู้ชำนาญการ เป็นแม่แปรกของโขง ภาวะผู้นำเนี่ยเต็มตัวมาตั้งแต่เกิด แต่เอ๊ะ ทางที่วิ่งมันผิดทางอยู่นะเพ่ ความผิดในครั้งนี้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ผู้หลงหวันประจำวันอีกหนึ่งรายครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเคสรายวัน เป็นภารกิจการเฝ้าติดตามและพยายามรักษา วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากชาวบ้านในพื้นที่ได้แจ้งเบาะแสต่อเจ้าหน้าที่ว่า พบช้างป่าเพศผู้ตัวหนึ่งออกหากินนอกพื้นที่ป่า และเขาเนี่ยมีกลิ่นติดตัวที่ผิดปกติ จึงอาจเป็นสัญญาณว่ามีการเจ็บป่วยหรือว่ามีบาดแผล เจ้าหน้าที่จึงไม่รอช้าเร่งรีบเข้าตรวจสอบทันที
ให้ดูคนนำดิ
แผนการติดตามเริ่มต้นขึ้นครับ พื้นที่การติดตามนั้นค่อนข้างยากมากเลยครับ เพราะว่าเป็นทุ่งหญ้ารกและก็ทึบ เราไม่สามารถเห็นตัวช้างได้อย่างแน่นอน ถ้าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่สูงครับ
โดนเลย โดนไปแล้ว
ไปทางเส้นโน้นเส้นโน้น
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ไม่สามารถดำเนินการติดตามด้วยคนได้ครับ เพราะเสี่ยงต่ออันตราย วิธีการมีอยู่เพียงสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ทันที คือเราจำเป็นต้องใช้โดรนบินหาในพื้นที่ครับ หลังจากที่บินหาอยู่พักใหญ่จนพบพลายหนุ่มรูปงาม มีงายาวแล้วก็สวยสง่ามาก เขาพยายามซ่อนตัวอยู่อย่างสงบ เขาอาจจะเขินเพราะว่าเขาเนี่ยหล่อมากครับ อยู่ในภาวะหวาดระแวงด้วย และพร้อมจะวิ่งหนีทันทีถ้าเขาตกใจ นั่นจะทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ครับ เพราะฉะนั้นการส่องด้วยโดรนจึงจำเป็นต้องส่องในระดับที่สูงมาก และก็ใช้วิธีการก็คือซูมเข้าไปหาเขาเพื่อหาสาเหตุที่มาของกลิ่น ส่องอยู่ทั้งวันครับ เจ้าหน้าที่ก็พยายามส่องเพื่อหาต้นตอของกลิ่นที่มันผิดปกติ ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยมากนัก เพื่อจะได้รู้สาเหตุและก็จะได้ประสานงานสัตวแพทย์เข้ารักษา แต่ว่าไม่สามารถระบุสาเหตุได้ครับ เพราะว่าไม่เจอสาเหตุเลยครับ ภารกิจในวันนี้จึงยุติลงตอนฟ้าเนี่ยเริ่มมืด เพราะว่าอยู่ในจุดนี้นานไม่ได้ครับ อันตราย และต้องกลับมาวางแผนในการติดตามใหม่ครับ แม้วันนี้เรายังไม่พบคำตอบ แต่ทุกย่างก้าวคือความพยายามเพื่อช้างป่า และไม่ว่าจะยากแค่ไหน เราก็พร้อมจะดูแลเขา ขอบคุณในทุกการประสานงานจากชาวบ้าน และทุกๆการดูแลจากเจ้าหน้าที่ครับ สำหรับพลายคำน้อยช่วงนี้พฤติกรรมของเขาเนี่ยกำลังแตกเนื้อหนุ่ม อารมณ์ขึ้นและลงอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้พี่โบค่อนข้างเครียดครับ ควบคุมน้องไม่ค่อยได้เลยครับ ในช่วงกลางวันเนี่ยพลายคำน้อยค่อนข้างก้าวร้าวแล้วก็ดื้อมาก วิธีการก็คืองดให้นักท่องเที่ยวเข้าใกล้น้อง และก็งดให้อาหารน้องก่อนครับ แต่ว่าถึงแม้น้องเนี่ยจะดื้อและก้าวร้าว แต่เชื่อว่าพลายคำน้อยเนี่ยมีสายเลือดไทยเต็มตัว ดูเขาถือธงชาติด้วยความมั่นใจมากเลยครับ เขาไม่ปล่อยมือปล่อยวางจากธงชาติเลย เขาพยายามโบกสะบัดให้ธงชาติไหวอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณนะคำน้อยที่ที่นายเนี่ยรักเมืองไทยของเรา สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบมาเจอได้ครับ ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับ มาตอนนี้ยืนห่างขึ้นเท่านั้นครับ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.